อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับ ก็มาชมคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจร แต่ว่า ระหว่างที่ ชมคอนเสิร์ตอยู่ฝนมาจากไหนไม่รู้อะ แต่ว่าตกตั้งแต่หัวค่ำไปรอบนึงแล้ว พอฝนซาเราก็ไปนั่งรอชมคอนเสิร์ตแหละ แต่ว่า ระหว่างที่รอชมฝนมาอีกแล้วเนาะ ก็ ตกหนักเลย ตอนนี้แอดก็ มาหลบอยู่ใต้เนี่ยฮะหลังห้างของ อยุธยาปาร์คนะ ตอนนี้คอนเสิร์ตก็ยังดำเนินการยังเล่นกันอยู่นะเขาก็เข้าสู่วิธีเปิดแล้ว เราจะรอดูสักพักครับ เพราะว่าศิลปินยังไม่ได้ขึ้น ศิลปินยังไม่ได้ขึ้นเวทีหลายคนอยู่นะ ก็รอ เพราะว่าตอนนี้เป็นพิธีการเปิดละเปิด นะเปิดการแสดงละแต่ว่า
มากเลยแล้ววันนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยค่ะ
ยังไม่สามารถไป ดูได้เนาะเพราะว่าฝนตกตกเรื่อยๆนะถ้านั่งนานๆก็เปียกแหละนะครับ เอายังไงก็รอดูกันสักพักครับ ถ้ายังไงรอดูกันสักพักแต่ถ้ามันตกไม่หยุดก็ก็คงเก็บภาพได้เท่านี้เนาะจะพยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดนะ วันนี้นะครับที่อยุธยา ทีวีสามสัญจร บรรยากาศหน้าเวที
ได้เดี๋ยวจัดได้ เอาไป
อันนี้ไปเล่นเกมมามาได้เหรอฮะ
เขามีกุญแจรถอีซูซุอะครับ
อ๋อใครมีกุญแจเล่นซื้อได้เออ
ครับ
โอ้ยี่ห้อแกนสปอร์ตด้วย
แกนสปอร์ตของดี
อ่า อ่า อ๋อใครมีอิซูซุได้เสื้อตัวหนึ่ง
นี่นี่ไงแม่บอกอ๋อเพลงนี้นี่เองตอนนั้นยังสาวๆอยู่เลย
ใช่สมัยแม่อายุสิบแปด
สิบแปดฮะแป๊บ
ยังแก้แก้ผ้าโดดน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานี่อยู่เลย
นะฮะนี่มาแล้วเจ้าของผลเพลงยุคเก้าสิบเลยฮะนี่มาแล้วนะพร้อมยังครับพร้อมยัง
ครับผม
พร้อมไหมแม่ เสียงดังๆนะครับ โอ้ยังยังไม่ได้ขอเลย
อย่าให้แม่ส่งเสียงดังมาก
ทำไมครับ
งานที่แล้วฟันปลอมเพิ่งหลุดไปข้างหน้าหาไม่เจอให้แม่ไปทำมาใหม่
อันนี้ อันนี้อันใหม่
ครับไม่ตะโกน
อ้าวพร้อมแล้วนะมาฟังเพลงจากเจ้าของเพลงยอดฮิตนะขอใจเธอคืนนะครับ เสียงประมือกิ้งแล้วกับปอยวงไท
เย้
ย สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวอยุธยาทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขยับเข้ามานั่งด้านหน้าได้นะครับ มาเดี๋ยวก็ไป แต่จะไปยังไงเดี๋ยวก็มา ลมพัดลมพาสักพักลมก็ไป อาจจะมีฝนเข้ามา ก็ตกลงมาเทลงมาฟ้าทลาย พอเมฆกระจายก็หายไปกับตา อย่างกับคนที่ยังรักกัน อาจมีวันเลิกกันระอา แต่จะมีนานๆก็มารักกันอีกครั้ง ข้างหลังว่า จะขอใจเธอขึ้นกลับมา ตราบใดที่ฟ้าไม่มีเมฆบัง จะขอใจเธอขึ้นกลับรัง ทำได้ทุกอย่างแต่กลับมารักกันเพราะฉันมีเพียงเธอ เพราะว่าฉันมีเพียงเธอ เพราะฉันมีเพียงเธอ เพราะว่าฉันมีเพียงเธอ ดาวขึ้นกลางคืน หมดกลางคืนไปไปเดี๋ยวกลางวัน มีทุกไม่นานสักพักคงสุขใจ เมื่อมีเธอฉันยินดี ถ้าหากไม่มีใจคงซึมเศร้ากันไป มีหวังในใจไม่ช้าเธอจะมา อย่างกับคนที่ยังรักกัน อาจมีวันเลิกกันระอา แต่อาจจะมีนานๆก็มารักกันอีกครั้ง ร่วมกัน จะขอใจเธอคืนกลับมา ตราบใดที่ฟ้าไม่มีเมฆบัง จะขอใจเธอคืนกลับรัง ทำได้ทุกอย่างแต่กลับมารักกันเพราะฉันมีเพียงเธอ เพราะว่าฉันมีเพียงเธอ เพราะฉันมีเพียงเธอ เพราะว่าฉันมีเพียงเธอ อ่ะขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว สุดยอดแค่นี้ก็ดังแล้วนะฮะแค่นี้ก็ดังแล้วสวัสดีครับ น่ารักที่สุด อย่างกับคนที่ยังรักกัน อาจมีวันเลิกกันระอา แต่อาจจะมีนานๆก็มารักกันอีกครั้ง อ้าวพร้อมกัน จะขอ สุดยอดตราบใดที่ ฟ้าไม่มีเมฆบังอีกที จะขอใจเธอคืนกลับรัง ทำได้ทุกอย่างแต่กลับมารักกันเพราะฉันมีเพียงเธอ เพราะว่าฉันมีเพียงเธอ เพราะฉันมีเพียงเธอ เพราะว่าฉันมีเพียงเธอ ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณ
ปอยวงข้าว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับนะน่ารักที่สุดเลย ใส่เสื้อสีสีชมพูด้วยนะครับนะ ขอบคุณมากครับวันนี้ก็ดีใจนะครับถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไงนะครับพวกเรา
ไม่หนีไม่หนี
ชาว สามสีสัญจรอยู่แน่นอนอยู่ครบทุกคนแน่นอนนะครับ
ครับผมนะแล้วก็หวังว่าพี่น้องก็อยู่ด้วย
ก็ฝากฝากด้วยนะครับนะฮะใครที่มีญาติอยู่ด้านในนะครับโทรเรียกมานั่งให้เต็มนะครับ
ครับผม
สนุกแน่นอนนะครับวันนี้ดาราหน้านี่โดยเฉพาะน้องพลนะฮะ
น่าน่ารักมาก
โอ้โหเป็นดาราที่หล่อและก็ไฟแรงมากต้อง
ครับผมแล้วเขารู้ด้วยว่าฝนจะตกเขาก็ทำหมวกใส่มาที่ใต้ไฟเลย
เออใช่ร้องเพลงก็เพราะจริงๆนะครับเป็นดาราที่ที่ผม
ครับ
เคยเคยเทรนเขาแล้วนะฮะเคยเคยเขา
อ๋อครับพี่ปอยเคยเป็นโปรดิวเซอร์ให้ทำเพลงให้นะฮะ
ใช่ ใช่ เคยเคยเหมือนกับคุมคุมร้องให้เขานะครับ
ผมร้อง ครับ
โอ้ร้องเพลงดีทุกเพลงเลยนะฮะน้องพลนะครับ
นะ ก็เดี๋ยวได้ฟังน้องน้องพล
หล่อด้วยแล้วก็เสียงดีด้วยนะครับแน่นอน
นิสัยดีด้วยนะครับ
นะครับร้องสดๆเลยนะฮะโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ตี้ขอบคุณคุณคิงด้วยนะ
ครับ
ครับผมขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ปรบมือกับ
ครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีคร
ปอย อ่าปัอยวงทาขอบคุณมากครับเยี่ยม
บ สวัสดีครับ
มาเราแจกของเลยดีกว่าถึงฝนตกเรากางร่มไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรับของไปนะมือถือร่มรับของ
นะครับ ครับผม อ่าเขาบอกว่าฝนแบบนี้ไม่เป็นอุปสรรคแน่ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมา
เป็นยังไงฮะ
นี่เราใช้รองพื้นโสมโซลาเลยนี่ตัวนี้
อ้าวมาแล้วปรบมือกับโซล่า มา
สวัสดีครับ
ด้านหน้าเลยครับ
อ่ะตอนนี้กำลัง เข้าสู่โหมดการแสดง แต่ว่าเก้าอี้ว่างเปล่าครับ เพราะว่าฝนตกหนักนะ ผู้ชมที่มารอดูบางส่วนก็เดินทางกลับไปแล้ว บางส่วนก็นั่งรอ อยู่ใต้นี่นะฮะหลังห้างเนี่ยที่มีโครงหลังคา
โอ้โหสุดยอดครับผมเสียงปรบมือให้กับกอรมนของเราหน่อยกับโปรเจกต์ดีๆแบบนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเมื่อกี้เราได้สืบถามพี่ต๊อดไปแล้ว แล้วก็บอกว่ามีช่องทางในการที่
อ่ะ โอ้เสียดายครับ ถ้าฝนไม่ตกน่าจะน่าจะดีอยู่
ไปดูข้อมูลข่าวสารได้ โครงการนี้อ่ะผมถามพี่เลย อันนี้อาจจะเป็นคำถามใหม่หนึ่งโครงการนี้ประกวดแล้วเนี่ยพี่คิดว่าน้องๆจะได้อะไรกลับไปบ้างพี่อ่า
คืออย่างน้อยเนี่ยจะได้เป็นเวทีให้ น้องๆได้มาแสดงออกถึงสถาบันหลักของชาติ
ครับ
ผ่าน บทผ่านผ่านงานดนตรีนะครับ
ครับ
เพราะว่ามีทั้งเรื่องของการแต่งเพลง มีทั้งเรื่องของการร้องเพลง
ครับ
แล้วก็มีเรื่องของการเล่นแบบเป็นวง
อ่า
ความสามัคคี
เราจะเดินเลาะดูไปเรื่อยนะครับ
นะครับแล้วก็เพราะว่าเราจะเห็นเวทีเพลงโดยทั่วๆไปเนี่ย
แต่คงไม่ออกไปกลางแจ้งเนาะฝนตก
ก็เป็นเพลงเหมือนตลาดทั่วๆไป
นะพิธีกรเขาก็ยัง เล่นเพลงอยู่นะ
แต่ของเราเนี่ยเพลงของเราเนี่ยขอให้เชื่อมโยงกับสามสิ่งนี้
ยัง อันนี้กันอยู่ นะแต่คนที่ชมก็
นะครับโดยเฉพาะอย่าง
อ๋อ
มีอยู่นะครับเป็นคนที่
ยิ่งเนี่ย เป็น
กลางร่มเนาะ
จูงใจให้เกิดความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นกับหมู่สังคมคนไทยด้วยกันครับ
ครับพี่ต๊อดครับและโครงการนี้ในการที่น้องๆหลายๆคนเขาเกิดเขาสนใจ อยากจะสมัครเข้าร่วมโครงการนี้มีค่าใช้จ่ายไหมครับพี่
ค่าใช้จ่ายตอนสมัครไม่มีครับ
อ่า
แต่แต่มีค่าใช้จ่ายให้ตอนได้รับรางวัลครับ
นี่
หลายคนก็รอให้ฝนหยุดนะฮะ
ก็เป็นทุนการศึกษาก็สูงสุดเนี่ยก็ถึงหลักแสนครับ
นี่ไง
แต่ว่าแจกค่อนข้างหลายรางวัลนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราเราจัดคลาสเนี่ย รุ่นการประกวดเนี่ยมีตั้งแต่ประถมเลย ระดับประถมด้วยมาเลยแต่งเพลงคุณจะร้องเพลง
ครับ
คือเราสนับสนุนให้ ให้ให้เยาวชนเนี่ยได้แสดงออก
ครับ
ในในเรื่องที่อาจจะ เกิดประโยชน์สูงสุดกับสังคมนะครับ
อืม
ก็มารู้จักมาแต่งเพลงกันลองมาเล่นดนตรีกันใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะแต่ว่ารุ่นทั่วไปของ
นี่
ผู้ใหญ่ก็มีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีหลายรางวัลมาก สี่สิบ ห้าสิบ รางวัลครับผม
ครับเพราะฉะนั้นสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่ไหนครับพี่
ครับ ที่เพจ เฟซบุ๊กนะครับบทเพลงเพื่อชาติและชาติกำลังนะครับ ซึ่งติดตามเพจนั้นแล้วก็พิมพ์เพจนั้นเข้าไปแล้วก็สมัครผ่านช่องทางนั้นได้เลย
อ๋อ
รอบแรกเนี่ยจะเป็นการส่งผลงานทางอิเล็กทรอนิกส์ทางทางไฟล์อยู่แล้วเป็นไฟล์
เป็น เป็นคลิปวิดีโอ
เป็นคลิปวิดีโอนะครับเป็นคลิปวิดีโอก็
อ่า
รอบสองถึงจะเริ่มเป็นการร้องเพลงเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาอีกแปดวันอย่างที่พี่แหวนบอกนะครับทุกคนก็ไปบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือบุตรหลานนะครับ
อืม ครับ
สมัครเข้าร่วมโครงการกับเราได้ครับ
อ่า
เร็วเลยนะคะ อีกแปด
ครับ
วันเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่ต๊อดได้เสียงหวานพี่ต๊อด
ครับ
อ่ะตอนนี้ก็หลบฝนอยู่นะครับ ฝนตกครับมาเบิ่งคอนเสิร์ตครับ
มึงเป็นกะหรี่เพราะอะไรมึงก็รู้
ยังตกบ่เซาอยู่ฮะ
ต่อให้มึงต้องทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหนมึงก็เอาไปอ้างไม่ได้
เพิ่งชะลอไปเมื่อสักครู่เนาะตอนนี้ตกลงมาอีกแล้ว
ใส่หัวไปเลยนะ ที่นี่บ้านกู ฝากไปถามมันด้วยนะว่า ถ้ามันออกไปจากชีวิตแกแล้วกลับไปอยู่ซ้ำเดิมมันคิดเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวเอารถมา